นะครับ หลังจากที่ลงโปรแกรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็นำเอารีโมทมารีโมทตัวนี้นะครับรีโมทที่จะเล่นกับ simulator นะครับซิมฝึกบินนี่ไม่จำเป็นจะต้องใช้รีโมทคู่ตัวนะครับ ใช้รีโมทที่เราบังคับเครื่องบินก็ได้ เป็นรีโมทที่เสียแล้วนะครับคือรีโมทตัวนี้เมื่อก่อนที่ลุงสันก็เคยใช้อยู่นะครับ เคยไปบินกับเครื่องบินนะครับ ปีกบนแต่นี้เสียแล้วลุงสันก็เลยนำเอามาเล่นกับซิมนะครับ โปรแกรม simulator นะครับในเครื่องคอมนะครับ โปรแกรม simulator ที่เขาให้มาก็คือนะครับแผ่นซีดีที่เราเอาไปนะครับลงโปรแกรมไปที่นะครับเครื่องคอมแล้วนะครับ ที่เหลือในกล่องนะครับเขาก็จะให้สายซิมมานะครับ ให้สายซิมให้สายต่อนะครับ <coughs> ก็จะเป็น สายสัญญาณนะครับสองหัวแบบนี้นะครับ จะเป็นเส้นเดียวกันนะครับ ยาวประมาณนะครับเกือบ2 เมตรนะครับ ก็ประมาณ1.50 เมตรได้แหละนะครับ แบบนี้นะครับเส้นหนึ่ง แล้วก็จะมีนะครับ เขาเรียกว่า อะไรอ่ะลุงสันไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าโมดูลหรือเปล่านะครับ เป็นโมดูลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็นตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ <coughs> หัว jumper นะครับ ที่จะสามารถต่อเข้ากับ รีโมท นะครับ ก็ จะเป็นลักษณะ2อย่าง2สายแบบนี้นะครับ ของใครนะครับที่ด้านหลังของรีโมทนะครับ เป็นแบบไหนก็ดูเอานะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ ด้านหลังของรีโมทเนี่ยนะครับเขาจะมีช่องเสียบอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ของลุงสันก็เป็นเป็นลักษณะกลมๆ แต่ถ้าเป็นอันเหลี่ยมก็จะเป็นรีโมท FlySky FSI 6นะครับ ที่ลุงสันมีใช้อยู่ นะครับ <coughs> นี่สายเสียบที่เขาสายต่อสัญญาณมาเขาก็จะให้มานะครับสองรูปแบบแบบนี้นะครับ เป็น หัวกลมนะครับ jumper กลมแบบนี้1อันนะครับ1เส้น แล้วก็เป็น jumper เหลี่ยมแบบนี้นะครับ อีก1เส้นนะครับ ของลุงสันเป็น jumper กลมนะครับลุงสันก็จะใช้ jumper กลมตัวนี้เสียบเข้าไป นะครับเราก็จะมาเสียบใส่กับตัวนี้ นะครับ เสียบใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ มา เสียบเข้ากับด้านหลังของ นะครับ ตัวรีโมท นะก็จะมีเบ้าเสียบด้านหลังแบบนี้เราก็เสียบเข้าไปให้ตรงกับร่องที่เขาให้มาดูด้วยนะครับ ก็จะมีขาบอก ก็หมุนให้ตรงก่อนที่จะกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปแบบนี้นะครับ <coughs> นี่ลุงสันก็มา DIY ใช้แบตเตอรี่ของนะครับ18650 มาอนุกรมกัน3ก้อนนะครับ เวลาเปิดรีโมทนี่โอ้แบบไฟมาเต็มๆเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ไฟมา12โวลต์เต็มเลยนะครับ ไม่มีขาดไม่มีขายเลยนะครับ นี่ตัวนี้ ก็ปิดรีโมทไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็นำเอาเจ้า <coughs> สายไฟนะครับเส้นนี้ทางอีกด้านหนึ่งของ jumper ของโมดูลอันของรีโมทนะครับ มาเสียบเข้ากับโมดูลตัวนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปด้านหลังด้านท้ายของโมดูลตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไป นะครับ เสียบไปแบบนี้นะครับ ที่ <coughs> เหลือนะครับ ที่เหลือก็ตามแต่สะดวกว่าใครจะเสียบนะครับคอมจะเสียบเจ้าโมดูลนะครับ อันนี้ ไว้ทางด้านหน้านะครับเคสคอมหรือจะไว้ทางด้านหลังของลุงสันนี่สะดวกลุงสันก็จะเสียบใส่ด้านหลังแบบนี้นะครับเขาจะมีรูมาให้ก็ตามที่สล็อตของตัวคอมพิวเตอร์เขามีมาให้แบบนี้ เราก็เสียบใส่เข้าไปนะครับ เสียบเข้าไป ในช่องไหนก็ได้ แต่ลุงสันก็จะเลือกใส่ในช่องบนสุดนี้นะครับ เพราะว่าที่เคยเล่นอยู่ลุงสันก็จะใส่เข้าไปในแบบนี้ช่องบนแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นไหมฮะ เห็นไฟ ติดที่โมดูลนะครับ ไฟติดที่โมดูลแบบนี้ นะครับ แล้วเราก็เปิดรีโมท เมื่อเราเปิดรีโมทนะครับ ไฟ สีฟ้าที่เราเห็นอยู่นะครับ ไฟสีฟ้าดวงนี้นะครับจะกระพริบนะครับนั่นคือ โมดูลตัวนี้ได้รับสัญญาณจากรีโมทของเราแล้วนะครับ ดูนะครับ ดูที่ตัวคอม นะครับ ดูที่โมดูลตัวนี้นะครับเปิดรีโมท ครับรีโมทติด เห็นไหมครับ น่าจะเห็นกันนะครับโมดูลตัวนี้ทำกระพริบแล้วนะครับ ซึ่งโมดูลตัวนี้ได้รับสัญญาณจากรีโมทแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูที่จอคอมนะครับ มาดูที่จอคอมกัน จอคอมเราก็กดไปที่ Phoenix นะครับ Phoenix RC จะเป็นตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ลุงสันเลือกตัวนี้เพราะเมื่อก่อนนี้ลุงสันเคยใช้ตัวนี้อยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวตัวนี้ลุงสันค่อยมาดูนะครับ ว่าเขาให้โปรแกรมตัวนี้มาทำไมนะครับ แล้วก็เมาส์นะครับ ชี้ไปที่เครื่องบินนะครับ ที่หน้าจอคอมแบบนี้ ให้เห็นกันชัดๆหน่อยนะครับ ครับ ที่หน้าจอคอมแบบนี้ นะครับ ชี้มาแบบนี้แล้วก็ double click เข้าไปนะครับ double click นะฮะเขาก็จะ มีโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาอีกตัวแล้วก็กดอนุญาตนะครับ การเข้าถึงไปนะครับ มาแล้วนะครับ ระบบ RC นะครับSimulator Phoenix RC ของเราก็ได้พร้อมแล้วนะครับ พร้อมที่จะทำการให้เรา reverse นะครับ พร้อมที่จะทำให้เราทำการ reverse remote นะครับ เราก็กดไปที่ Start เลยนะครับ 1 ครั้ง นะครับ เขาก็จะขึ้นมามีหน้าตาแบบนี้ เราก็มาเลือกที่ภาษานะครับ ภาษาก็เป็นอังกฤษนะครับ เราใช้เป็นภาษาอังกฤษไป นะครับนะอังกฤษก็จะเป็นตัวนี้นะครับ กดไป นะครับนี่เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เราก็รอนะครับรอให้เขาทำการ run ระบบขึ้นมาแป๊บหนึ่ง ครู่เดียวนะครับครู่เดียวเขาก็ขึ้นมา เป็นโปรแกรมนะครับ Phoenix RC ในรูปแบบของการตั้งค่ารีโมทให้กับเรานะครับ นะครับพอมาแล้ว มาเจอในหน้านี้นะครับเราจะกดขยายหน้าจอคอมก็ได้นะครับให้หน้าจอเป็นหน้าจอใหญ่แบบนี้ก็ได้นะครับนี่มีหน้าจอใหญ่แล้วนะครับเราก็กด next ไป กด next ไป ครับกด next ไป กด next อีกหนึ่งครั้งนะครับ กด next ตามเขาไปเรื่อยๆนะครับเขามี next ทีนี้เขาจะให้เราทำการนะครับตั้งค่ารีโมทเห็นไหมครับที่หน้าจอคอม เห็นไหมฮะหน้าจอคอมเขาก็จะมีนะครับลูกศรชี้เกี่ยวกับการ control ของ stick คันเร่ง เขาให้เราทำการนำเอา stick คันเร่งให้มาไว้ตรงกลางนะครับซึ่งรีโมทจริงๆเราก็ต้องนำเอา stick คันเร่งมาไว้ตรงกลางเหมือนกับที่เขาระบุมาในเครื่องคอมนะครับลุงสันปิดไฟดีกว่าจะได้มองเห็นกันชัดๆแต่ก็จะมองไม่เห็นรีโมทอีกนะครับเดี๋ยวนะครับสักครู่หนึ่ง เห็นไหมครับ <coughs> เราก็มาตั้งไว้ตรงกลางนะครับตั้งไว้ตรงกลางเสร็จเราก็มานะครับใช้เมาส์มาชี้ที่ next ก็กด next ไปอีกหนึ่งครั้ง next นะครับ next เราก็มาทำการ reverse ที่รีโมทนะครับโดยการหมุนนะครับหมุนรีโมทแบบนี้นะครับหมุนไปทางด้านขวา นะครับหมุนช้าๆนะครับหมุนช้าๆหมุนช้าๆนะครับ เห็นไหมฮะทำการหมุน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 แบบนี้นะครับ หมุนหมุนหมุนแบบนี้เสร็จนะครับพอเราหมุนเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือจะเป็น <coughs> ในรูปแบบของการใช้ stick คันเร่งนะครับ นี่จะเป็น aileron นะครับซ้ายขวาช่อง4นะครับช่อง4ช่อง2นะครับช่อง1อะไรแบบนี้นะครับคือเรายังไม่ได้ตั้งค่าระบบก็เลยยังไม่ตรงนะครับจริงๆแล้ว aileron นะครับ aileron ที่มือของเรานี่นะครับคือ stick คันเร่งตัวนี้นะครับเราบิดซ้ายนะครับเราโยกไปทางซ้าย aileron นะครับช่อง1จะต้องโยกไปทางซ้ายถูกไหมครับ aileron ช่องขวานะครับก็จะต้องขึ้นแต่ตอนนี้มาอยู่ในช่อง4ก็คือกลายเป็น elevator นะครับกลายเป็น elevator ตอนนี้กลายเป็น elevator อยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ตรงระบบแต่การ control นี้เข้าที่แล้วนะครับเข้าที่ก็คือตาม control ตามมือให้เราทำการกด next ไปก่อน1ครั้งนะครับ กด next ไปนะครับเพื่ออะไร กด next ไปเพื่อที่เขาจะให้เรามาตั้งค่านะครับ ตั้งค่า stick อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ stick คันเร่งนี่ยังไม่ตรงนะครับยังไม่ตรงกับที่เขาตั้งนะครับที่เราได้เล่นกับ เครื่องบินจริงๆนะครับก็คือช่อง1ต้องเป็น aileron นะครับช่อง2ต้องเป็น elevator ช่อง3ต้องเป็น speed นะครับคันเร่งช่อง4ต้องเป็น rudder นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ตรง เห็นไหมครับยังไม่ตรงสักช่องหนึ่งนะครับนี่ไหมฮะ ยังไม่ตรงช่อง1ก็กลายเป็นช่อง4นะครับช่อง4กลายเป็นช่อง1นะครับมาเดี๋ยวเรามาทำการตั้งค่ากัน ก็กดเข้าไปที่ finish นะครับ finish ไป next ไปอีกนะครับ next ไป next นะครับกด next ไปนะครับเราก็มาทำการตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งโดยการนำ stick คันเร่งของรีโมทนะครับมาไว้ตรงกลางเช่นเคยนะครับ ไว้ตรงกลางเช่นเคยทั้งสองฝั่งเลยนะครับเนี่ยอยู่ตรงกลางเราก็ทำการ next ไปนะครับ next นะครับนี้เขาจะเขียนว่านะครับ <coughs> control ก็ต้องเป็นช่อง3ถูกไหมครับเราก็โยก stick คันเร่งลงมานะครับ control นี่คือช่อง3เราจะต้องทำการ control ให้ตรงกับ ช่องที่เขาให้มาแต่ดูแล้วนี่น่าจะ ผิดเพี้ยนนะครับผิดเพี้ยนเยอะเลยผิดเพี้ยนเยอะเลยตอนนี้ stick คันเร่งนะครับ stick คันเร่งของลุงสันนี่กลายเป็นไปเป็นช่อง3กลายเป็นช่อง2นะครับจริงแล้ว control จะต้องเป็นช่องที่3นะครับก็คือคันเร่ง นะครับให้เรากดทำการกด next ไปก่อน นะครับ ต่อไปช่อง2นะครับช่อง2จริงๆแล้วนะครับ จริงๆแล้วช่อง2จะต้องเป็นช่อง นะครับ elevator แต่กลายเป็นนะครับ control ก็ยังไม่ตรงนะครับเรามาลองดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้กลายเป็นช่อง4เห็นไหมครับ ยังไม่ตรงกันสักช่องหนึ่งนะครับ เรามาทำการ next ไปก่อนนะครับ next ไปก็ใส่ ดัน stick คันเร่งไปตามนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาตั้งค่ากันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เรามาตั้งค่ากันอีกครั้งหนึ่งนี่คืออันนี้แหละครับก็คือ เลื่อนนะครับกดเลื่อนกันไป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 ให้สุดไปเลยนะครับ next ไป next ไปให้สุดนะครับ finish ไปให้สุดนะครับ